มาจาก 1B นะครับ ราคารถนะครับ1หยวนนะฮะ รถเมล์ครับ ก็ นี่เป็นสะพานนะครับสะพานใหญ่ในเมือง Fenghuang นะฮะ วันนี้อากาศมืดครึ้มมีหมอกเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าก็มีหิมะนะครับโอ้นี้น้ำแข็ง หิมะกับน้ำแข็งระวังลื่นนะครับอันนี้เป็นเปื้อนโคลนอยู่ ด้านนู้นเนี่ยเป็นกังหันน้ำนะครับ กังหันน้ำโอ้เมืองสวยมากครับเป็นสีขาว นะฮะ เป็นสีขาวปกคลุมด้วยหิมะนะครับสะพาน กังหันน้ำแล้วก็เขื่อนนะฮะ ส่วน ด้านนี้ก็ เป็นประตูนะครับ เป็นประตู แล้วก็ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะหาทางข้ามนะครับฝั่งนู้นจะเป็นตัว เมืองเก่าหลักนะฮะ ข้าม ถนนก่อนนะครับ นักท่องเที่ยวจีนก็มาเที่ยวกันเพียบนะฮะ นี่ครับ ยินดีต้อนรับสู่เมืองโบราณ Fenghuang นะครับ ใน อากาศหนาว <laughs> แล้วก็หิมะตกขาวโพลนเลยนะครับ ผมมาคราวก่อนที่นี่เนี่ยหิมะไม่ตกมากเท่านี้นะครับแล้วก็ไม่หนาวมากเท่านี้คืนนี้ก็คงติดลบแน่นอนนะฮะ ทุกอย่างขาวโพลนอยู่ใน หมอกนะครับ สวยครับสวย นี่ครับ แผนกล้องช้าๆให้ชมดู นะครับ